เวทีประกวด
เวทีประกวด นางนพมาศเหรอ
แต่แต่แต่
โอ้โหเขาร้องเพลงวันนพมาศอะไรอ่ะ
แต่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 
คือยังไงเวทีประกวดมีความสำคัญยังไงกับคุณ
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ตามมาหลังจากเรารู้ว่าเราชอบร้องเพลง เราจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย ตรงไหนที่มันควรปรับปรุงตรงไหนที่มันดีอยู่แล้วควรเก็บไว้ ได้ก็ต่อเมื่อเราต้องไปประกวดแล้วให้กรรมการเขาคอมเมนต์เรา
คือเราไม่มีโอกาสได้เรียนจริงจังถูกไหม
ตอนเด็กไม่เลยครับตอนโตก็ได้มีโอกาสแต่ว่าพอเข้าไปแล้วเขายืนเล่นน้ำลายกันอย่างเงี้ยแล้วรู้สึก
อันนั้นเขาวอร์มเสียงเปล่า
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
วอร์ม
แต่ตอนเด็กไม่เข้าใจไงโตมาจากวงไงวงแบบวงเล่นกันแล้วอะ
เออ เออ
อะไรกันวะเนี่ยแล้วน้ำลายกระเด็นกันไปหมดสกปรกมากเลยนักร้องสกปรกอ่ะ
คืองงเรางง แต่ว่ามันก็คือที่อยากจะเข้าไปประกวดเนี่ยเพราะว่าอยากจะรู้ว่าเขาคอมเมนต์เราว่ายังไงเราร้องดีหรือยังหรือเราต้องแก้ไขตรงไหนปรับปรุงตรงไหนอ๋อ
ใช่ ใช่ครับแล้วอยากเห็นคนเก่งๆคนอื่นๆด้วย
ว่าเขาร้องยังไง
ใช่มันเป็น
นั่นหมายความว่าคุณต้องผ่านเวทีประกวดมาค่อนข้างเยอะ
เยอะไหมก็ประมาณนึงครับจริงๆหลายๆคนประโคมแบบโอ้โหแบบเยอะแยะมากเลยจริงๆก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นประกวดวงอ่ะเยอะ
วงในสมัยนั้นคือวงคุณเล่นวงยังไงอ่ะเป็นวง
ถ้าเป็นตอนเด็กนนท์อยู่วงเดียวกับพี่แก้ไหมสมัยก่อนนะ
ลูกทุ่ง
ใช่ใช่นนท์อยู่วงเดียวกันพี่แก้เป็นคนสอนเล่นบ้านทรายทองหลังเวทีอ่ะคือรอนานจัดเลยกว่าจะรอสักเพลงหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็แบบว่าหลังจากช่วงนั้นอ่ะคือช่วงนั้นที่ได้มีโอกาสอยู่วงลูกทุ่งเพราะว่าทำไงก็ได้ให้มีประสบการณ์ในการจับไมค์ก่อน
อ่า
อยากรู้ก่อนว่าไอ้สิ่งที่เราชอบเนี่ยใช่ไม่ใช่ไหม
มาจนถึง The Voice
เออ
คือประกวด The Voice อันนี้ก็คือเป็นเวทีที่ทำให้นนท์เป็นแชมป์
ใช่ครับเวทีใช่
ได้อะไรจากเวทีนี้บ้าง
ได้อะไรบ้างเหรอได้เข้ามาทำงานในวงการบันเทิง ได้เข้ามาทำงานในวงการเพลงแล้วก็ได้เปิดโอกาสอีกหลายๆโอกาสให้กับตัวเองได้ลองทำหลายๆอย่างได้ทำแล้วก็ได้เรียนรู้เยอะมากขึ้นในขณะเดียวกันได้ มีโอกาสรับผิดชอบ ได้มีโอกาสดูแลคนในบ้านได้มีโอกาส ดูแลตัวเองและได้มีโอกาสในการ เห็นโลกกว้างมากขึ้นได้มีโอกาสเจอกับคนที่ดนตรีพาเราไปเจอ
อืม
ได้โอกาสเยอะมากเลยครับได้โอกาสเยอะมากอันนี้ต้องขอบคุณทางรายการ The Voice ด้วยแล้วก็ตัวนนท์เองก็รู้สึกสนุกตลอดการทำงานมากเราก็ไม่เคยหยุดที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง
อืม
แต่ว่าทำให้ความสามารถของเขามันเหลือล้นนะเพราะว่าที่จริงเขาออกเพลงอะไรมาก็ดังหมดแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพลงใหม่ของนนท์ก็คือเพลงวันครบเลิก
ใช่ครับ
พี่นี้ได้ยินก็คือได้ยินจากตอน The Star Idol เขาขึ้นเวทีไปแล้วก็ร้องเพลงนี้ทำไมถึงต้องเป็นชื่อวันครบเลิกซึ่งมันแปลกมากนะปกติเขาวันครบรอบ
ครบรอบ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบนะมันเหมือนแบบ
ชอบหัวคอนเทนต์แหละชอบชื่อเพลงเลยอ่ะ
เก๋มาก พี่โน่
มันคงแบบไม่มีคนจำหรอกว่าตกลงแล้วแบบวันเลิกกันมันวันไหนแต่จริงๆแล้วจำนะถ้าคนมันยังรักอยู่
วันไหน
จริง จริงมันมีผลมากๆนะเอาจริงๆสำหรับวันครบรอบที่มันไม่มีเขาแล้วเนี่ย มันก็เป็นวันครบเลิกซึ่งคำพูดเนี้ยชื่อเนี้ยเหล่านี้เป็นพี่โน่เป็นคนเสนอครับพี่ดนัยโน่นะเสนอมาก็ทั้งวันครบเลิกและ anniversary คือเรื่องราวของมันเนี่ยตัวนนท์เนี่ย ตกตะกอนแล้วตัวนนท์รู้สึกว่าอย่างแรกก่อนเลยหัวหอกหลักของเพลงนี้ ก็คือคุณเจนพัฒน์แล้วก็ตัวนนท์ก็รู้สึกว่าโอเคเรื่องที่จะเล่าเนี่ย น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วนนท์รู้สึกอินกับมันจริงๆเพราะนนท์รู้สึกว่าไอ้วันครบรอบมันเป็นวันที่เราได้ความสุขใช่ไหมเราโอ้โหอิ่มเอมอ่ะมีเขามีเราอยู่ด้วยกัน พอเลิกไปกันเราได้กลับไปอยู่ในที่ที่เราเคยไปกับเขา เราได้อยู่ในวันที่เราเคยอยู่กับเขาอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีเขาเนี่ย วันนั้นน่ะต่างหากจะเป็นวันที่เราเติบโตได้มากที่สุด